สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน คือเก่าครับผม พามาใส่หนูคือเก่าครับผม ถึงสิบ่หมานก็ใส่คือเก่าครับ มื้อนี้มาใส่ <laughs> ข้างนาเจ้าของคือเก่า อันหม่องเพิ่นเกี่ยว เกี่ยวไปมื้อคืนนี่ครับ เดี๋ยวสิมาเลาะใส่นะครับ มาเลาะใส่เลาะข้างนานี่แหละ ข้างหม่องเพิ่นเกี่ยวนี่แหละ เพราะว่าผมย่างเบิ่งมันมีอัน ไอ้หยังก่อนล่ะ มันมีขวย มันมีฮูอยู่ ก็เลยว่าสิมาใส่นะครับ ย่างเลาะใส่นำเลาะหมู่นี่แหละ ใส่ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะครับ <laughs> 5 หลัง 10 หลังก็ว่าไป หมานบ่หมานก็ว่ากันอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม หาหม่องใส่ก่อนครับ ทางมันก็มีแต่ มันมีทางอยู่ แต่มันเป็นทางเก่าๆ ครับผม ย่างมาว่าแม่นทางนี่ล่ะงามอยู่ น่าจะบ่เก่าหรอกครับ เป็นอุโมงค์ออกมาอยู่ นี่เป็นอุโมงค์ออกมานี่มีฮอยดินติดนำใบหญ้าอยู่ครับ นี่นะครับ อุโมงค์นี่ เดี๋ยวสิใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวขอใส่ก่อนครับ นี่นะครับ ผมใส่ไว้ นี่หลักขาวๆ นี่ นี่ครับ ไม้ ไปต่อครับ หาเลาะหม่องใส่ ทางหนูก็หายากยากครับอยู่ดอกมื้อนี้ สิออกมาเก็บข้าวนะครับ มากู้ข้าวไว้ ก็เลยมาเลาะใส่หนูนำ มันบ่คันละค่ำปานใด แดดบ่คันลง ก็เลยว่าสิย่างใส่หนูไปจักคราวแล้วจั่งสิไปกู้ไว้ อุโมงค์นี่ก็งามอยู่เด้ แต่มันเก่าแล้ว บ่ใส่ดอกครับ <laughs> ย้านบ่ถืก แต่ว่ามันก็บ่ถืกคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ทางเก่าทางใหม่ก็บ่ถืกคือเก่าล่ะครับ โอ้ ทางหนูก็หายาก ย่างมา มาพ้อทางขึ้นนี่ครับ ทางขึ้นนี่ก็งามอยู่ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับ ขออนุญาตใส่ไว้ก่อนครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ หลังหนึ่ง อุโมงค์งามนี่ครับ เบิ่งต่อครับ ข้างทางนี่ ข้างทางนั่นบ่เป็นตามี โอ้ เบิ่ง นี่ฮอยมันมาหากินอยู่เด้ครับ ฮอยมันมาขวดกินอยู่ นี่ฮูครับ ฮูก็เก่าแล้วเด้ครับ ฮูมันเก่าคักแล้ว ย่านบ่มีโตอยู่ดอก เนี่ย หาไปตัว ทางก็บ่มี มีฮูอยู่ แต่บ่มีทาง สงสัยสิทางมันสิเก่าแล้วครับ นี่ทางมันเก่าไปเบิดแล้ว มันเซาเที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวลองวัดดวงไว้เบิ่งจักหลังก่อนครับ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับ ทางเก่าๆ นี่นะครับ เผื่อมันมา เผื่อมันมาก็ถืก คันมันบ่มาก็บ่ถืก ทางมันเก่าไปเบิดแล้ว นี่ก็บ่มีฮอดฮอยตีน บ่มีฮอดฮอยหยังมาเลย เดี๋ยวย่างหาก่อนครับ คันถ่ายไปเรื่อยๆ มันสิยาวโพดครับผม เดี๋ยวขอย่างหาก่อน ย่างไปย่างมาตั้งมาไกลมาพ้อทางข้ามหม่องนี้ รู้สึกว่ามันเป็นฮอยใหม่ๆ อยู่ครับ เห็นบ่บุกล้องก็ได้ ฮอยใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยวขอใส่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตหาเลาะใส่ก่อนครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นนำกันตอนมายามครับผม ครับผม เลาะใส่หนูเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่หลังหนึ่ง ที่ผมว่าผมเห็นฮู เห็นอันนี้มันอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ผมใส่จุ่มไว้เลย นี่ ฮู มื้อวานนี่ก็บ่เบิ่งยามกลางคืนเนาะ ก็ว่ามันฮูใหม่ๆ อยู่ มาเบิ่งยามกลางเว็น ว้า มันขวยเก่าแล้วครับผม ขวยเก่าแล้ว นี่ไม้ครับ เบิ่งผมจุ่มไว้เลยสองข้าง ดักปากฮูปากหยังไว้เบิด คันแม่นมันยังมีหนูอยู่ บ่พลาดครับ <laughs> บางนี้อยู่นี่นี่ ไปนี่นี่ไปฮอดโค้งนี่ ว่ามันเป็น 10 พุ้นละครับ <laughs> ว่าเป็น 10 หลังหมดละ เอาบ่วงมาใส่ประมาณ 30 หลังครับ ใส่บ่วงไว้ประมาณ 30 หลัง จุ่มลงนี่เป็น 10 พุ้นละครับ แล้วก็ใส่อ้อมมาทางพุ้น ใส่อ้อมมาพุ้น ทางก็มีแต่เก่าๆ ดอกครับ บ่เป็นตาหมานดอก นี่หมานบ่หมาน ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่มากู้ข้าวครับผม นี่ครับ ตากข้าวไว้นี่ นี่ครับ ที่เก็บไว้นะครับ ตากอีกแดดสองแดดก็สิเอาใส่สอบขึ้นเล้าแล้วล่ะครับ เกี่ยวมื้อคืนนี่ครับผม นี่ครับ สิมาเก็บนะครับ เก็บตุ้มไว้ ย่านฝนมันตกมื้อแลงครับผม นี่ เอา เดี๋ยวขออนุญาตกู้ข้าวก่อนครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนมายามหนูครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนค่ำครับผม ประมาณทุ่ม 10 นี่นะครับ พาออกมายามบ่วงครับ หม่องนี้ผมใส่ถิ่มไว้หลายมื้อแล้วล่ะครับ สิพออาทิตย์แล้วล่ะ เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ใส่ไว้ บ่ได้กู้จักเทื่อ มื้อเช้ามายามมันบ่มีหนูถืก แต่ว่ามันผ่านบ่วงอยู่สองหลัง แล้วอันคนก็มาลักถอนเอาบ่วงเด้ครับ มันบ่มีฮอยมันติดเด้ แต่ว่าบ่วงหั่นเสีย รู้สึกว่ามีคนมาลักเอา เหลืออยู่บ่พอ 10 หลังครับอยู่นี่ เหลืออยู่ห้าหกหลังนี่แหละ คนลักเอาเบิด บ่วงใส่ถิ่มไว้ เขาสิว่าใส่แล้วบ่มาเบิ่งมาเอาหื้อใดแล้วครับ เพิ่นก็เลยถอนเอา เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่ามันสิมีโตติดบ่อยู่นี่ คันอยู่นี่บ่ถืกกะจั่งไปลุ้นเบิ่งอันที่ผมใส่หว่างแลงนะครับ อยู่ไสหนอ อ๋อ หลังนี้ก็บ่มีแนวมาตำเลย นั่น เห็นบ่ครับ หลังนี้คนก็มาถอนเอาอีกล่ะ นี่ฮอยถอน ถอนเอาไปซื่อๆ นี่ ไม้ผมก็เหลืออยู่นี่ นี่บ่วงผมใส่ นี่อยู่นี่เอาไปแต่มื้อเช้าแล้ว คนหยังมาจังไรคักแท้ มาลักเอาบ่วงกัน โอ้ย ผมย่านผมได้ถอนออกเบิดอยู่ดอกครับ ผมสิถอนออกเมือนำเลย คันเอาไว้ก็เสียเบิดครับผม บ่ยังดอก น่ะ เห็นบ่ บ่เหลือแล้วครับ หลังนี้ก็บ่เหลือละ หลังนี้ก็บ่มี หลังอยู่นี่ก็บ่มี คนเอาล่ะ โอ้ หลังอยู่นี่ก็สิบ่มีอีกครับ คนถอนเอาเบิดแล้วล่ะ แม่นอีหลีครับ หลังอยู่นี่ก็บ่เหลือ โอ้ อิหยังวะ นี่หลังนี่ก็บ่เหลือ โอ้ ขนาดใส่ไว้เลิกๆ ก็บ่เหลือ ผู้ใดวะ ผู้ใดมาถอนเอา โอ้ คือแม่นคนที่มาใส่อันนี้บ่ อยู่นี่บ่ เพิ่นมาถอนเอา บ่เหลือเลยครับ หลังอยู่ข้างๆ นี่ก็บ่เหลือ บ่เหลือจักหลัง โอ้ บ่น่าย่างออกมาเลย เสียเที่ยวซื่อๆ บ่เหลือจักหลังอีหลี หลังอยู่นี่ก็บ่เหลือ โอ้ย มาสัวตายแท้คน หลังอยู่นี่มันบ่เห็นซื่อๆ ตัวนี้ครับนี่ หลังอยู่นี่มันบ่เห็นซื่อๆ มันก็เลยบ่ได้เอา ถอนคืนไปเลยครับ เหลือหลังนี้กับหลังแรกนั่น เอ้า เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอยู่พุ้นครับ ว่ามันสิมีโตถืกบ่ มาเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับ หมายนี่สิมีโตบ่บุ <laughs> หมายนี่ใส่ไปเบิ่ง 20-30 พุ้นละหมายนี่ เดี๋ยวเบิ่งก็เป็นทางเก่าล่ะครับ บ่แม่นทางใหม่ดอกที่ใส่ ฮูนี่ตอนแรกว่าสิใส่เด้นี่ ไปเอามาใส่ก่อนดอก เบิ่งยามกลางเว็นมันบ่งาม เบิ่งยามกลางคืนมันคืองามแท้บุ เดี๋ยวผมไปเอาบ่วงมาใส่ก่อนครับ ถือบ่วงมาอยู่สองอัน หลังแรกของหมายสองครับ บ่ถืก บ่มีแนวตำเลย บ่วงตั้งอยู่คือเก่า ไปเบิ่งต่อครับ หลังที่สองอยู่ข้างหน้านี่ครับ รู้สึกว่าสิบ่มีหยังถืกคือกัน ใส่ไว้ไสวะ โดใส่ทางขึ้นนี่ครับ บ่มีแนวตำคือกัน หมานบ่น้อ หมานบ่น้อ เบิ่งลักษณะแล้ว หลังที่สาม เดี๋ยวบ่มีแนวตำ เบิ่งลักษณะแล้ว น่าจะบ่ได้ตัวครับ อันนี้เอามาใส่เพิ่มนะครับ เบิ่งหัวค่ำเบิ่งอยู่ ทางบ่งาม แต่ว่า <laughs> ยามแลงมา ทางงาม ก็เลยใส่ไว้ครับผม <laughs> ตอนมาตอนหัวค่ำทางบ่งาม มาเห็นถืกไฟแล้วมันงามขึ้น ก็เลยใส่ครับผม เอ้า เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ อยู่นี่ อยู่มุมนี่ สองหลัง สามหลังครับ มีแนวถืกบ่ บ่มีแนวถืก หลังนี้ก็บ่มีแนวถืกครับ ทางงามเด้นี่ หลังนี้ ทางงามอยู่ เป็นตาถืกบ่คักหลังนี่ หลังความหวัง แต่หันบ่ถืก ต้องมาลุ้นเบิ่งมื้อเช้าครับ อยู่ไสอีกหนอ หลังหนึ่งอยู่แถวล้อมหมู่นี่ จุ่มนี่ก็หลายหลังอยู่เด้ครับ จุ่มนี่ก็สิบ่เป็นตามีแนวถืกดอก นี่ทาง ใส่ไว้ไสหนอ โอ้ ใส่ไว้พุ้นบ่ถืกครับผม บ่ซูนเลย หนูบ่ตำบ่วงเลยครับ หลังหนึ่งทางหน้าครับผม เอ้า โอ้ หลังนี่ไม้ตก แต่ว่าใส่ไว้ไสวะ เลาะนี่ล่ะ ฮะ บ่วงหาย ผมว่าผมใส่ไว้นี่เด้ แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่บ่ เดี๋ยวขอหาก่อนครับ หาพ้อแล้วครับ หรือ โอ้ มาเบิ่งหลังนี่ครับ <laughs> ต่อกันมา หมานมาแล้วครับ ตาย อ๋อ โอ้ บักกึดใหญ่เลยครับ โอ้ ปลาตัว หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้ว บักใหญ่เลยครับ เบิ่งหาง โอ้ เบิ่งหางส่ำนิ้วชี้โลด โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้ เอ้า หมานมาหลังหนึ่งแล้วครับผม หมานมาแต้มหนึ่งแล้วครับ ข่อยใส่ไว้ไสมันคือมาเรียบร้อยอยู่นี่วะ โอ้ น่าจะใส่หม่องทางลงนี่ หรือใส่นี่วะ โอ้ ใส่หม่องนี้ครับ ใส่หม่องนี้ นี่ทางมันแล่นลงมานี่ครับ โอ้ หมานมาแล้วครับ หมานมาแล้ว โอ้ย หลังจากหากินบ่ค่อยจะหมานมาดน คลิปนี้หมานครับ มีตัวครับ เบิ่งเด้อพุ่นครับ โอ้ มันดิ้นติดจนตายครับ ใหญ่เลยครับ โอ้ เดี๋ยว ขอเอาขึ้นมาก่อนครับ โอ้ หมานครับผม หมาน หมาน หมานครับ เบิ่งครับ โอ้ ใหญ่อีหลีครับตัวนี้ ใส่หนูมาสามเทื่อแล้วครับ เขาแต่ได้หนูใหญ่นี่ละ ฤดูกาลนี่ เขาแต่ได้นำเพิ่นนี่ละครับ เขาแต่พ้อหนู หลังจากใส่ยามใดก็บ่ได้จักเทื่อครับ โอ้ หมานมาแล้วครับ เบิ่งครับ บักใหญ่เลยครับ เฮ้ย หมานอยู่ครับผม ไปต่อครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ว่าสิมีแต้มอีกบ่ หลังนี้มีแนวมาตำบ่ หลังนี้ดักปากท่อได้เลยครับ หลังนี้ปากท่อเลย บ่มีแนวตำ ทางหน้านั่นหลังหนึ่งครับ ไม้ขาวๆ ขาวๆ โอ้ ตัวบังหันนี่ ตัวบักใหญ่ครับผม ดีใจหลาย ได้ถือหางอยู่ครับ ปลาเขาเขาเจ้าหมุนอับยับแล้วครับ หลังนี้ หลังนี้ใส่ โอ้ ใส่ทางขึ้น บ่มีแนวตำครับ เบิ่งต่อครับ ได้ถือหางตัวหนึ่งแล้วครับ ถือว่าบ่แห้วครับผม รอบนี้ถือว่ามีแต้มอยู่ นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ บ่มีแนวตำ ผมจุ่มไว้เลยครับ ผมเห็นฮูอยู่อันนั่นหม่องไฟนั่น เห็นฮูอยู่ ผมจุ่มไว้หั่นละ เป็น 10 พุ้นละครับนี่ ไปตั้งแต่พี้ละ <laughs> อยู่นี่ถืกบ่นี่ อยู่นี่ก็บ่ถืกครับ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม ได้หิ้วหางอีกจักโตบ่รอบนี้ ใส่วะ โอ้ ใส่ฝั่งนี้ โอ้ หมายตกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับ แต่จำได้อยู่ หลังนี้มันอยู่นาเจ้าของ แล้วก็อยู่นี่ ใส่ละ โอ้ บ่ถืกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม บ่ถืก สองหลังนั้นบ่ถืกครับ หลังนี้ดิ ใส่ไว้ใส่นี่ โอ้ บ่ถืก บ่มีแนวตำ บ่มีแนวตำเลย มุมนี้ขนาดเห็นฮูบ่มีแนวตำเลยครับผม <laughs> บ่มีหยังมาตำเลย เบิดแล้วบ่ โอ้ย เหลืออีก อยู่พี้ อยู่นี่หลังหนึ่ง ใส่ไว้ตรงใดวะ นี่บ่ถืกครับผม หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายท้ายสุด บ่มีหยังถืกครับผม เอ้า รอบค่ำได้หิ้วหางอยู่ครับ ได้หิ้วหางเมืออยู่ ตัวหนึ่งครับ บักใหญ่เลย นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งครับผม รอบค่ำ ถือว่าหมานมาอยู่ครับ <laughs> หมานมาอยู่ หลังจากหากินบ่หมานมาสี่คลิปห้าคลิปแล้ว แต่ขนาดคลิปใส่ปลาก็ได้บ่เกินห้าตัวแล้วครับ ใส่เบ็ดปลาก็ได้ รอบนี้มาใส่หนูครับผม ใส่หนูสองคลิปสามคลิปแล้วล่ะ มีคลิปหนึ่งได้ อีกคลิปหนึ่งบ่ได้ครับผม ที่ผมเฮ็ดมาบ่หมาน คลิปว่า เอ้ย คลิปหว่างหั้นก็บ่ได้ มันน่าจะสองคลิปแล้วล่ะครับ บ่ได้หนูสองคลิปแล้วล่ะ เอาจั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งมื้ออื่นเช้าครับผม รอบค่ำนี่ถือว่าหมานมาแล้วครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม พามายามหนูครับผม รอบเช้าครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ นี่หลังสองแล้วครับ หลังสองก็บ่มีแนวถืก ไปเบิ่งกันต่อครับผม ว่าสิมีหลังหมานบ่นะครับ แล้วเบิ่งลักษณะแล้วบ่เป็นตาถืกดอกยามเช้า หลังนี้ก็บ่มีแนวมาตำเลย ทางก็งามอยู่เด้ครับ เบิ่งหลังนี้ หลังนี้ย้ายมาใส่มื้อคืน หลังเอามาใส่มื้อคืนก็บ่มีแนวถืกครับ นิ่ง เบิ่งยามกลางเว็นคือขี้ร้ายแต่เบิ่งยามกลางคืนคืองามแท้บุนี่ เอ้า เดี๋ยวถ้าหลังใดถืกเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ แต่มันบ่ถืกกะบ่ได้ถ่าย ย่างมาหลังนี่มีแนวตำครับ ตำแต่บ่ติด ตำเด้อ เบิ่งมัน โอ้ มันตำบ่วงผมไปพุ้น บ่ติดครับผม เอ้า ไปลุ้นต่อครับผม ยามบ่วงใกล้สิเบิดแล้วครับ เก็บมาพี้ เหลืออยู่ประมาณ 10 หลังนี่แหละครับ อยู่นี่ทางหน้า รู้สึกว่าสิบ่ถืกดอก ผมเห็นคนย่างเพ่นพ่านอยู่ มันน่าจะบ่มีตัวถืกดอกครับ ผมออกมาสวยนะครับ ออกมาฮอดเห็นคนย่างอยู่คันแทอยู่ คันแม่นมันถืกเพิ่นก็สิเอาแล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ สรุปผลงานครับ รอบเช้าบ่ได้หนูจักตัวครับผม นี่ครับ กับลวดครับผม 30 หลัง นี่ครับ บ่หมานครับผมรอบเช้า แต่ว่าเมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งครับผม เนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับ